สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับวันหยุดสุดสัปดาห์ไป เดินดูสวนน้าหนูดีกว่านะครับ เดี๋ยวชิวๆครับท่านผู้ชม อันนี้
อย่างเงี้ยออกเลย
ทุเรียนเป็นมะเขือพวงนะน้าหนู
มะเขือพวง
อันนี้ก็เรียกมะเขือพวงอันนี้พวงเล็ก อันนี้เป็นเขาเรียกรุ่นน้องคือพวกเนี้ยจริงๆรุ่นเดียวกัน แต่พวกเนี้ยโตกว่า น้าหนูบอกดูน้าหนูจะเอาไหนทิ้งเอาไหนออก ตรงเนี้ยเหรอ เนี่ย
หมดเลย
ตรงปลาย
ปลายเอาหมดเอาไว้ที่ใกล้ๆเอาไว้
คือตรงปลายนี่ไม่เอานะครับตรงปลายนี้จะทิ้งเลยนี่ดูครับ ดู โอ้โหล้วงฉาก ครับ สาวทิ้งสาวทิ้งอย่างเดียวท่านผู้ชม เป็นหลายๆท่านหลายๆคนผมว่าน่าจะเสียดายเนาะ
เสียดายก่อน
แต่อย่าไปเสียดายเพราะว่ามันเอาไว้ไม่ได้หรอก
มันเอาไว้ไม่ได้
ไว้ไม่ได้หรอก
ก่อนก็จะอยากจะเอาไว้นะ แต่ไว้ไม่ได้
ไว้ไม่ได้เขาจะเอาไว้ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ
โคนกิ่งก็ไม่เอาไว้
เอาทำไมอ่ะ
ส่วนมากจะเอาไว้ห่างประมาณสัก50 เซน
อ๋อให้ห่างจากโคนกิ่งหน่อย
ห่างจากต้น
ทำไมอ่ะ ทำไม
พอเวลาถ้าเราขึ้นมันทำลำบาก
อ๋อ
ขึ้นต้นอะไรพวกนี้
เอาพูดง่ายๆคือมันจะสนุกเรา
มันจะแทง
แล้วเวลาเราปีนขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวเจอหนามทุเรียนก่อน
<laughs>
อ๋อ <laughs> นี่ก็เป็นเกล็ด นิดๆนะครับผม
เดี๋ยวมันทิ่มเราแน่ๆ
มันทิ่มเรานะหนูจะเอาไว้ช่วงไหนช่วงนี้ เนี่ยเหรอ
เอาไว้ห่างมันเนี่ย
ดูเลยรูดทิ้งรูดทิ้งเลยนี่เอาไว้อย่างเงี้ยควร โอ้ยสุดยอด
นี่ห่าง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 
สุดยอด นี่
รู้ไป
โอ้ย เดี๋ยวนะหนูมันจะ กิ่งฉีกวะ
ไม่เราต้องดึงให้เป็นยาโนมมันมาก
ดูครับ
เนี่ยไม่ควรเอาไว้เลย
ดูเดี๋ยวสาวทิ้งใหญ่ครับท่านผู้ชม อันนี้รุ่นแรกนะนี่คิดว่า จะได้ปัดดอกช่วงไหนนะหนู
น่าจะเป็นประมาณวันที่20วันอะไรธันวาเนี่ย
เดี๋ยวในเดือนนี้ใช่ไหม
เริ่มป่ะ ในเดือนเนี้ยปลายเดือนเนี้ย
ปลายเดือนนี้ คาดว่าจะไอปีเกสรเนาะ ปีเกสรแล้วก็ได้ปัดดอก ปัดดอกนี้ต้องไฟฉายติดหน้าผากนะ ปัดกลางคืนนะ
ปัดตอนคืนแต่ถ้ามีลมก็ไม่ปัด
อ๋อเอาที่อากาศนิ่งๆถ้ามีลมคือเดี๋ยวเขาปัดกันเอง
ถ้าไม่มีลม ถ้ามีลมเขาปัดกันเอง
คือพูดง่ายๆคือลมจะพัดไอ้พวกเกสรไปติดกันเอง
เนี่ยก็ต้องทิ้งหมดเพราะมันอยู่ไกลโคน
ทิ้งอีกแล้ว หมดเลย โอ้แล้ว
ถ้าเสียดายจบ
อย่าเสียดาย คือเลือกเอาที่ว่าเหมาะที่สุด
เอาที่เหมาะที่จะสมบูรณ์เพราะกิ่งโคนมันแก่ช้าไก่โคนแก่ช้า
อ๋อนี่ท่านผู้ชมหลายๆท่านคิดว่าไอ้ใกล้โคนต้นนะ จะแก่เร็วเนี่ยไม่ใช่เนาะเข้าใจผิด
เหลือทน เนี่ย12 กิ่ง
15 กิ่งกิ่งละ4 ลูก
เท่าไรแล้วอ่ะ
โอ้ย
50 ลูกไว้เกินต้นพอต้นนั้นนี่จะไว้ได้ประมาณ40
40 นะ ทุเรียนเพิ่ง7 ปีเองนะ
7 ปีเต็มอันนี้ 7 ปีเต็มต่อปีที่แล้วจะ6
อ๋ออันนี้ ทุเรียนเพิ่ง7 ปีนะ ใช่
อันนี้7 ปีเต็ม
ตอน ปลูกปีอะไรนั่นนะหนู
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืม
ปี50เท่าไหร่นะ
64ก็ 5 6 5 7
5556 ใช่ไหมก็อันนี้64ก็7 ปี ประมาณ
โอ้
วันนี้รดน้ำไปด้วย
มาทำไม
ดูครับ ดู
ไม่มีประโยชน์ อันเนี้ยรุ่นสองเนี่ยมองง่ายๆเนี่ย
รุ่นสอง
รุ่นสองทั้งนั้นเอาออกซะเรามีรุ่นแรกแล้ว
มีรุ่นแรกแล้ว นะหนูกะจะขายรุ่นแรกราคาสูงอย่างเดียวเลย
<laughs> รุ่นสองอย่างเดียว
อันนี้ก็รุ่นสองนี่ ใช่ไหม
นี่มันรุ่นสอง
อันนี้รุ่นสองครับ ทุเรียนส่วนใหญ่แล้วอย่าทำเกิน2 รุ่นเลยเนาะ ทำแค่2 รุ่นก็พอดีแล้ว นี่รุ่นสองนี่รุ่นหนึ่ง
แต่อันนี้รุ่น
รุ่นหนึ่ง
อันนี้รุ่นสองจะหมดจะทำรุ่นเดียว
รุ่นสองฮะ
จะทำรุ่นเดียว พอรุ่นแรกมันพอรุ่นสองเราไม่ยุ่งแล้วไม่เอาเราเอารุ่นแรกรุ่นเดียวเลยรุ่นดอกไก่จะบานอย่างเดียวเลย
เหรอ เหรอ
เนี่ย
น่าหนูจะเอารุ่นเดียว
ไอ้เงี้ย
คือกะว่ารุ่นเดียวนี่คือว่าออกหัวให้ได้
ไม่เอาเลย
ออกหัวได้คือได้ราคาคือจบ แล้วก็ทำต้น บำรุงมีเวลาบำรุงได้นานขึ้นเนาะ บำรุงดูแลต้นเขาได้นานขึ้น
บำรุงได้3 ใบอ่ะ พอ3 ใบก็พอดี
แต่ถ้าคนนี้ทำ2 รุ่นก็โน่นนะครับจะไปออก ไปปลายหรือไปออกไอ้ต้นหัวกับใต้เลย บางทีนะใต้อาจจะมาชิดเราใช่ไหม นาน
เราไม่ได้ตายไม่ได้มาชิดเราไป
เราไปชิดใต้เรายืดไปหาเขา
จับเขา เราหยืดไปหาเขา ปลายมีนาต้นเมษา ตัดลูก
มีนาเมษา เอามีดแรกเหรอ
มีดแรก
มีดแรกมีนาเมษาโอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงของตลาดยังไม่ มีน้อย เป็นช่วงที่โอ้โหแบบ นี้เลยอ่ะ เอาง่ายๆคือใครมีเท่าไหร่นี้ออเดอร์ไม่อั้น ราคาคือแบบ กำลังปี๊ดเลยนะช่วงนั้นเนาะ มีนาเมษานะครับชมดู
เนี่ยแล้วกิ่งแบบเนี่ยเอาได้ประมาณ2 ลูกแล้ว
เนี่ย
ดอกเพียบหมดทิ้งดอกเป็นครึ่ง ดอกทิ้งเป็นครึ่ง
คือมันเกินครึ่งแล้วซ้ำ
เกิน
นี่คือกิ่งเนี้ย เอาไว้แค่ลูกเดียวแค่นั้นเนี่ย ได้แค่ลูกเดียวท่านผู้ชมเนี่ยเพราะฉะนั้นดอกมาเยอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้เก็บไว้มากถ้าเก็บไว้มากเป็นไร เปลืองปุ๋ย
เปลืองปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนใส่สารอาหารลงไปเขาก็ต้องไปเลี้ยงหมดแหละเราเก็บไว้เท่าไหร่เขาไปเลี้ยงหมดใช่ไหม ในเมื่อเราไปเลี้ยงหมดนะท่านผู้ชมนะค่าใช้จ่ายก็เพิ่มนะค่าใช้จ่ายก็สูง เพราะฉะนั้นคือเราเอาไว้เฉพาะที่เท่าที่จำเป็นที่จะเอาลูก แล้วก็เราการบำรุงรักษาเราไม่ต้องบำรุงอะไรมากไม่ต้องใส่ปุ๋ยฮอร์โมนอะไรเยอะใช่ไหม
อืม
เขาก็โตได้อะไรได้ก็เป็นการประหยัดอีกแบบนึงเลยดีนะครับท่านผู้ชม
เนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ที่อยู่เนี่ย
นะ
อย่างเงี้ยไม่ใช่ที่อยู่เนี่ย
ไม่ใช่ที่อยู่มัน
อืม
ไม่เหมาะเลย
ไม่เหมาะ
เรียบร้อยอีกแล้ว
อย่างเงี้ยไม่เหมาะเลย
ไม่เหมาะไม่ใช่ที่อยู่แล้วข้างๆนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะแน่ๆเนี่ย
ไม่เหมาะ
มันออกไม่ได้นะเนี่ยมันจะไปอยู่ในหลืบได้ไงนะ
<laughs> ยัง
ทุเรียน
ที่ต้นเอาออกหมดดอกที่ต้นอันนี้เขาเรียกดอกต้น
ดอกต้น
ดอกที่ต้น
ดอกต้นนี้คือพูดง่ายๆคือมันไม่เหมาะในการแฝนเนาะ
เนี่ย
เพราะมันอยู่ข้างๆไง เวลาเอาง่ายขั้วมันจะห้อยลงมาโอกาสฉีกขาดได้ง่ายเนาะ
มันฉีกง่าย การฉีกมันเยอะ
ไอ้ที่เหมาะสุดคือ ใต้ท้อง
ใต้กิ่งใต้กิ่ง
ใต้กิ่งอย่างนี้ไหม
ท้องกิ่งล่าง
ท้องกิ่งเขาเรียกใต้กิ่งครับท้องกิ่งครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่คือเก็บ ท้องกิ่งเนี่ยควรเก็บ เป็นการเก็บ ดอกทุเรียนหรือลูกทุเรียนต้องเก็บใต้ท้องกิ่งนะครับอย่าไปเก็บไว้ข้างต้น เก็บข้างต้นนี่คือโอกาสโตขึ้นน้ำหนักมากฉีกไหมนะหนู
ฉีก
แล้วมันโยงไม่ได้ด้วยโยงไงมันอยู่ข้างต้นเนาะ
เกิดทำแบบปีที่แล้วลูกละ13 โลไม่เหลือ
ไอโบ
<laughs>
ได้ไอโบนะท่านผู้ชมไอโบคืออะไรนะไอโบคือพวกที่ว่า oversize นะท่านผู้ชม oversize เป็นไซส์ที่แบบว่าพูดง่ายๆคือ
7 กิโลขึ้น
ลูกเดียวคุณกินกันทั้งครอบครัวแหละเขาเรียกไอโบนะครับผม เพราะฉะนั้นคือไอโบเนี่ยจะเป็นอะไรที่ว่ายิ่งโตมากก็มัน oversize ราคาไม่ได้ over ตามนะท่านผู้ชมราคามันตกนะครับ drop นะเอาง่ายๆเลย ราคามันตกราคามัน
ไม่ถึง
drop มันไม่เหมือนกับเขาเรียกว่า AB นะ
อืม
AB คือสวย
A A B A B C สวย
A B C นี่คือพวกไซส์ตั้งแต่
พวกไส้2 โล
2 โล
2 โลถึง6 โล
ถึง6 โล2 ถึง 6นี้คือในเล้งสวย
ในเหล็กสวย
แต่ว่า A B C เราไปดูกันที่ภูที่เม็ดที่เม็ด
เม็ด
ไปดูที่ภูที่เม็ดกี่ภูกี่เม็ดอะไรประมาณนี้ไปไล่ดูอีกที
โอ้ จะ3ภูเม็ด
ถ้าพวกนางฟ้านี่ก็คือ เท่าไหร่
4 ภูเต็ม
4 ภูเต็ม
4 ภูเต็มนี่ก็นางฟ้าแล้ว
นางฟ้าแล้ว4 ภูเต็มนะ ถ้ามี5ยิ่งสวยไปกันใหญ่
ห้าก็สวยแต่อย่าให้มีถึง6
อย่ามี6ถ้า6ปุ๊บเนื้อมันอะไรมันก็จะไม่พูดง่ายคือมันจะ ไม่แน่นนะ
ไม่เนี่ย
ไม่แน่นพอพูดง่ายมันมีเม็ดมีอะไรมาแทรกเพิ่มเยอะเยอะขึ้น ดูครับ หนูต่างอันนี้คือเป็นการ ทำไม่ใช่สาธิตนะท่านผู้ชมอันนี้ทำจริงนะหนูว่าออกจริงนะครับ <laughs> เอาออกจริงเลยก็เหลือไว้จริงๆที่เหลือแค่ไหนก็เอาเท่าที่จะแฝนลูกจริงแล้วที่สำคัญข้างบนด้านข้างนี้
ไม่เอาเลย
อย่าเอา แล้วก็เดี๋ยวติดข้างนี้ไม่ควรเอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาเลย
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ที่เอานี่นี่นี่ใต้นี้ใต้นี้
สมหน่อยจะไม่เอา
ใต้ โอเคครับท่านผู้ชมก็แค่พามาเดินดูวิธีการทำดอก แล้วเนี่ยท่านผู้ชม
คิดว่าไปมีดอกแล้วเนี่ยหลงลับแล
อันนี้อย่าลืมนะฮะต้นนี้ผมเคยทำคลิปไปเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วนะฮะซีซั่นที่แล้วท่านผู้ชมน่าจะคุ้นๆนะครับต้นนี้ นี่ก็คือหลงลับแลนะครับของน้าหนูคือมาแล้วดอกมาแล้วเหมือนกันดูครับ ลึบเหมือนกัน ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวรอจังหวะทำโอเคครับเจอกันใหม่ครับกับคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะแค่ทำดอกนะครับ เราจะเก็บดอกไว้ประมาณไหนนะครับ ดอกในเมื่อบอกดอกทุเรียนมา จะเก็บประเภทไหนไว้ ประเภทไหนควรเก็บประเภทไหนควรเอาออก แต่ละกิ่งเราควรจะไว้ได้สักกี่ลูก จำนวนประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ผมเราก็ดูความเหมาะสมนี่ฮะ เดี๋ยวน้าหนูครับเราทำให้ชมนะครับผม ก่อนจากฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ